เกมที่จะเล่นวันนี้ก็เป็น Texas rig นะ เหยื่อจากชงอีกเช่นเคยนะครับ
กัดแล้ว กัดแล้ว
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับทุกคน เช้านี้มุ่งหน้าไปที่บ้านสร้างนครนายกอีกเช่นเคย ตี 5:15 นาทีตอนนี้ แวะเติมน้ำมัน ก็วันนี้ตีปลาช่อนข้างทางอีกเช่นเคยนะครับ เกมที่จะเล่นวันนี้ก็เป็น Texas rig นะ เหยื่อจากชงอีกเช่นเคยนะครับ สลาตัน หางเดี่ยว หางคู่ ไคเค้นเล็ก ซิลพิว ไอเขี้ยวกุด แล้วก็มีไคเค้นใหญ่งานชะโดนะครับ ไปตามดูกันว่าข้างทางนครนายกบ้านสร้างวันนี้จะใจดีกับผมเหมือนเดิมหรือเปล่า วันนี้เอาชุดเบสไปนะครับฟูโร 30 PE1 ตามไปดูกัน
กัดแล้ว หลุด
กัดแล้ว กัดแล้ว มา ก็ว่าตามแบบแปลกๆมาแล้วตัวแรกของเรานะครับ 11 โมงกำลังจะเที่ยงนะ เขาลอกขึ้นนะเป็นช่องดึงน้ำเข้าบ่อนะครับสลาตันเหลืองเกล็ด ดิคอยเบอร์1นะครับโอ้โหกว่าจะได้แต่ละตัววัดหลุดไปหลายตัวมากเลยเช้านี้ พลาดโอกาสไปนะครับแต่ตัวนี้เป็นปลาผอมดู ถ้าอ้วนๆก็น่าจะมีครึ่งโลอ่ะดู น่าจะโดนไฟหรือ น่าจะโดนไฟหรือโดนยานี่แหละคิดว่าแต่ดูจากรูปทรงแล้วน่าจะโดนไฟฟ้าช็อตนะครับโอเคฝากไว้ด้วยครับชงสลาตันเหลืองเกล็ดตามกันต่อ อยู่แล้วไม้เดียวตีไปตกแล้วกัดเลย แล้วไม้เดียวตีไปตกแล้วกัดเลยตีตกแล้วกัดเลย มา ไม้เดียว ยังไม่ทันได้กอตีไป ตก ขวาหมับโดนเข้าให้ เต็มคำเลยตัวนี้สลาตันเหลืองเกล็ดครับ ครึ่งโลได้เลยตัวนี้กลางแดดร้อนๆสุดๆโอ้โหเป็นวันที่ยากนะครับตัวที่2มาตอนประมาณ บ่ายโมงครึ่ง จะบ่าย 2แล้ว ฝากไว้ด้วยครับชงสลาตันเหลืองเกล็ด ปลาช่อนคลองลอกตามกันต่อ นี่ไง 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 อะไรอะ มา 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 มาอีกหนึ่งตัว ปลาช่อน ใส่ปอกๆนะครับ ประมาณ2 ขีด กลายเป็นชงสลาตันสีขาวนะ โอ้โห กว่าจะโดนแต่ละตัว ตีไปแปะใต้ร่มนะครับ กอมา กัดแบบเบามากอะ่ะ กอให้ตึงกำลังวิ่งเลย วิ่งสวนก็เลยวัดสวนไปเลย ทะลุแก้มอย่างนี้ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยชงสลาตัน ตามกันต่อ ฝั่งนี้ก็กัดฝั่งนี้ก็กัด มาอีกหนึ่งตัว ใสสวยเลย 3-4 ขีดหางเดี่ยวนะครับสีม่วง ฝากไว้ด้วยกลางแดดร้อนๆนะครับตีแปะชายแนวแหน ยกปลายคันขึ้นกระดกกระดกช่วยให้เป็น action กึ่งผิวน้ำนะครับ กัดโคตรดุเลยตัวนี้ ทะลุอย่างนี้เลยหลุดยากนะครับฝากไว้ด้วยชงหางเดี่ยว ตามกันต่อครับ กัดแล้ว มา มามามา อุ้ยกระสง
มาแล้วตัวนี้ กระสงไซส์สวยด้วย 6-7 ขีดได้เลยตัวนี้ ชงหางเดี่ยวนะครับ สีฟ้าตีไปแปะกอหญ้าเคาะออกมาเบาๆนะ วิ่งตามมาดูด ทีแรกคิดว่าช่อนใหญ่ กัดโคตรดุอ่ะกัดแล้ว สายผมในลอกฟู่นะ แต่ผมคิดว่าปกติปลาช่อนก็มีส่วนที่จะคายนะ แต่นี่แบบพาลากเข้ากอหญ้าเสร็จฮุกสวนเลย ฝากไว้ด้วยครับ ชงหางเดี่ยว สีฟ้าตามกันต่อ